สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปหลอน ชวนขนลุก ก่อนชมคลิปในวันนี้แอดขอคนละ1ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานแอดด้วยนะครับ เรียกได้ว่า ผีมักจะทำให้คนทั่วไปรู้สึกกลัว สำหรับแอดแล้ว ไม่กลัวครับ ซึ่งสำหรับใครที่กลัวผี ไปชวนเพื่อนมาดูด้วยจะดีที่สุด แต่หากไม่กลัว ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปหลอนๆในวันนี้ เรา มาเริ่มกันได้เลยครับ ใครเดินผ่าน เรียกได้ว่า ผีมักจะทำให้คนทั่วไปรู้สึกกลัว เรื่องราวน่าขนลุกนี้ แสดงให้เห็นถึงกล้องวงจรปิด ที่สามารถจับภาพแสงปริศนา รูปร่างคล้ายคน ซึ่งโผล่ออกมา กลางถนนแห่งหนึ่ง ขอให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆ
ម៉ែពោះចេញស្លែងស្លែងយើងប្រាប់គេឲ្យជឿម៉ែពោះចេញស្លែងស្លែងយើងប្រាប់គេឲ្យជឿនេះសមួយខ្មៅមួយម៉ែពោះចេញស្លែងស្លែងយើងប្រាប់គេឲ្យជឿ។
โดยคลิปนี้ ยังคงไม่มีใครตอบได้ว่า มันคืออะไรกันแน่ เพื่อนๆล่ะครับคิดอย่างไร ก็บอกกันได้ แสงไฟลึกลับ ผีโป่ง เรื่องราวน่ากลัวนี้นะครับ บางคนก็ว่า ผีโป่ง ขอให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆ เพื่อให้แน่ใจว่า มันคืออะไรกันแน่
នេះមើលព្រាយថតចេញពីកាមេរ៉ាសុវត្ថិភាពមកពីកាស៊ីណូមកវ៉ានេះមិនភ្លើងព្រាយភ្លើងអាតវុប
នេះមើលព្រាយថតចេញពីកាមេរ៉ាសុវត្ថិភាពមកពីកាស៊ីណូមក
ซึ่งถ้าซูมดูใกล้ๆ มันดูเหมือนไฟทรงกลมสีแดง โดยบางคนก็ว่ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าของโกดังก็หลอนเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ไม่นานนัก มันก็หายไป โดยยังไม่มีใครที่สามารถอธิบายได้ ซึ่งอย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นในพม่า ดูจากภาษาที่เขียนไว้ เพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ย
ឃើញព្រាយព្រាយហក់តែឃើញព្រាយព្រាយមកហើយមកនេះលឹបនេះមកព្រាយព្រាយ
วิญญาณโผล่กลางไลฟ์สด ซึ่งนับได้ว่าคนส่วนใหญ่เจอผีก็มักจะวิ่งหนี โดยกับชายคนนี้ สวนทางครับ
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
สวนทางโดยสิ้นเชิง จากในคลิปนี้เหมือนเขาเข้าไปติวิญญาณตนหนึ่ง
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
เหมือนตกใจที่มันโผล่ออกมาผิดที่ผิดเวลา
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hilang dia teman-teman. Hilang dia. Allahu Akbar.
เหมือนวิญญาณดังกล่าวมาโผล่อีกครั้งในท่าทางข่มขู่และหายไปเลย
Hilang dia teman-teman. Hilang dia.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
ดูเหมือนวิญญาณไม่พอใจ ซึ่งโผล่อีกครั้ง เป็นครั้งที่สาม
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
เหมือนชายคนนี้ตกใจ จึงเตะเข้าไป โดนไปเต็มๆหน้า หงายหลังไปเลย สะใจครับคลิปนี้ นานๆทีจะเห็นแบบนี้ หรือไม่ก็จะเห็นคนแบบนี้ ชนิดที่ว่า พูดผีขี้หดตดหาย ไม่มากก็น้อย เจอคนแบบนี้ ซึ่งชายคนนี้ยังคงพยายามเรียกให้วิญญาณออกมา ประจันหน้าอีกครั้ง ดูเหมือนว่าวิญญาณโดนไปเต็มๆหน้า กลัวเขาจนไม่กล้าออกมา สะใจครับคลิปนี้ นานๆทีจะเห็นแบบนี้ ซึ่งคลิปถัดมา สถานที่เดิม แต่เปลี่ยนตัวแทน ดูเหมือนชายคนนี้เปลี่ยนตัวโดยวิญญาณโผล่ออกมาประจันหน้า ซึ่งเจอหมัดชายคนนี้เข้าไป เต็มหน้าเลยทีเดียว โดยถ้าซูมดูใกล้ๆ เหมือนมือที่ต่อยออกไป ทะลุปุโปร่งยังน่าขนลุก ซึ่งดูๆแล้วก็เหมือนจะเป็นคลิปที่ตัดต่อนะครับ ซึ่งก็ไม่อยากจะฟันธง มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็เป็นได้ คิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆก็บอกกันได้นะครับ ก็บอกกันได้นะครับหงายหลังไปเลย เรียกได้ว่าคลิปนี้ชวนตื่นเต้น ชวนขนลุก เป็นคลิปที่สนุกมาก แอดว่า และอย่างไรก็ดี สำหรับคลิปในวันนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้ ที่ทีมงานเรา ได้รวบรวม ให้ทุกคนรับชมกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เอาไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ
តែឃើញព្រាយព្រាយមកមកនេះលឹប
Hilang dia. Allahu Akbar, salam dari Binjai. Mampus lu. Allahu Akbar, salam dari Binjai. Mampus lu.
តែឃើញព្រាយព្រាយ។